รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดสนามเป้า
ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สะอาดหอมถนอมใยผ้า Canon Pixma มากกว่าภาพถ่ายคือความรู้สึกที่ส่งถึงกันได้
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้น ละพอขวัญคืนคืนฉลองวัน
ป้อกันไปบ้าง
คืนเพลง
เดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์
สวัสดีค่ะสวัสดี
สุขสันต์ค่
พ่อค้าแม่
ค่ะ
ะ
ค้าทั้งหลายแต่เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าแม่จ๋าไหนๆแม่มาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดตลาดร่วมกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนาม
ตลาดสดสนามเป้า
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ
ผู้ชมอย่างเป็นทางการนี่เห็นไหมวันนี้สวยหยาดย้อย
เปิดตลาดมา10 ปีวันนี้ได้เป็นนางตานีสมใจแล้ว
โอ้โห ทำไมของพี่ไม่สีเขียวล่ะคะอย่างนั้น
คุณแม่คะตกลงเราเตี้ยหรือว่าผ้าเขายาวคะคุณแม่เหยียด
อ้าว ฉันก็เป็นกล้วย เดี๋ยวเฮ้ย
ของเขายาวกองพื้นเลยอะคะ
ทำไมของแกไม่เป็นอ่ะ
นี่ของหนูก็ไม่เป็นอ้าว
มันต้องพันในร่างให้มันเยอะนิดนึง
ฉันรู้แล้วไอ้พวกเสื้อผ้ามันไม่ชอบฉันสักกัน
พันดิ
ทุกอาทิตย์ฉันต้องมีคอสตูมคอสบานผ้าตลอดเวลารุ่นนี้มันไม่ตูมแล้วพี่มันบานหมดแล้ว
เอามานี่วันนี้แม่เมา
ได้รับเกียรติจากพี่เมา
ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญของพวกเราคุณผู้ชมขาต้องบอกไอ้
ค่ะ
ดีใจ
หมวยไปค้นประวัติแม่มาว่าไง
หนูอ่านในวิกิพีเดียมา
โอ้โห
โอ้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 
เรียบร้อยโอ้โห
เป็นหลักการค่ะแม่
ทราบมาว่าคุณแม่นั้นเนี่ยเก่งในเรื่องของนาฏศิลป์ด้วยถึงขั้นเคยประกวดรำไทยเลยเหรอคะ
หัวลำไทย
คือจริงๆแล้วเรียนนาฏศิลป์เนี่ยเป็นเบสิกเลยนะคะหมายความว่าตั้งแต่อนุบาลจนจบม .6 สมัยโน้นเขาเรียกม .6 นะแล้วก็ไป
ต้องมีวิชานี้ ค่ะ
7-8 แล้วถึงจะ N
ค่ะ
นะคะนั่นเรียนอย่างนั้นมาตลอด
อ๋อรุ่นแม่เรา
ค่ะ
ได้เรียนรุ่นพี่เหมียวได้เรียนไหมคะ
เป็นมศ5อ๋อน่าจะ
รุ่นน้อง ก็ได้เรียน
เฮ้ยเธอ
ต้องเรียนอยู่นี่
มันรุ่นเดียวกันใช่ไหม
เขมาสิริแม่มีม
นี่จะบอกให้ฟังม.8 รุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้าย
8แม่หนูมีม8
นี่รุ่นสุดท้าย
งั้นแสดงว่าพี่ก็ต้องได้แต่งไทยบ่อย
คือโรงเรียนที่เรียนนี่คือโรงเรียนเฉลิมศาสตร์นาฏศิลป์
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ใช่เลย
นะคะ
อ๋อมาทางด้านนี้
ก็เป็น วิชานาฏศิลป์ที่ได้จากวังเฉลิมเขตนะคะเพราะฉะนั้น
โอ้ย
โอ้อย่างนั้นเลยคุณพี่
คุณครูที่สอน ฝึกมาจากวังเฉลิมเขตค่ะ
เราแม่เมาเคยไป
ตำรับวัง
ประกวดไหมคะ
ประกวดคือไม่ได้ประกวดเล่นจริงเลยค่ะ
โอ้โห
โรงเรียนเนี่ยจะสอนตั้งแต่เทพนมมาจนไปใหญ่เล่นละครสังสินชัยอะไรพวกนี้ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างนี้มาเราเล่น
โอ้โห
เริ่มตั้งแต่อายุ
อย่าง เราเริ่มอย่างนั้น
เท่าไหร่แม่
โอ้
ก็ตั้งแต่เป็น
10 กว่าขวบ
ก็เริ่มแล้วเนาะ
ประถมยันมัธยมเลย
เรียนมาตลอด
เทพนมนะคะ
อันนี้คือ basic ท่าทั้งหมดของ
นี่ การไหว้
ไอ้หมวยแกถ่ายไปหน่อยฉันต้องการพื้นที่
พี่ใช้เดี๋ยวพี่ล
คุณคะไม่ได้กระบี่กระ
เทพนม
ำไทยพี่ลำไทยนะคะพี่
บอง
ค่ะ
ฮะพี่จะใช้
เวลา
อ้าวไม่ได้มวย
พื้นที่
เทพนมค่ะ
เทพนมนี่คือเป็นท่านี่คือท่ารำพรมสีหน้า
ค่ะอันนี้ท่าพนม เช่น พรมสีสอดสร้อยถ้า
สอดสร้อย
มาลาเฉิดฉินทั้งกวา
มาลาเฉิดฉินทั้งกวางเดินดงหงบิน
งเดินดง หงบิน
อ๋อบินอยู่
ฉันจะลืมท่าแล้วนะเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะต้องมาลำอันนี้นะคะเนี่ยเอาเป็น
อ๋อเหรอฮะ อันแม่สีก็ได้
เอาเท่านี้เอาเท่านี้เอาเท่านี้แม่
สีนวล
สีนวลชวนชื่นอิ๋วท่า
สี น
ไม่ใช่ค่ะสีนวล
วลชวนชื่น
แม่สี
ไม่ใช่ค่ะแม่บอกไม่ใช่ค่ะ
นวลชวนชื่น
อ่ะหนูคิดท่าใหม่
มัน
พี่คุณ
ไหนแม่ไหน
เมื่อยามเช้า รักเจ้าสาวสีนวล
โอ๊ยโอ๊ย
เอิงเออเออเออโอ้ยเก่งนะเออ เออเออเออหวนคนึง
หนูว่าถ้าแม่ ดีดีเอารับ
เก่งเก่งเก่ง
อยากให้ถึงวันที่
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 รำสีนวล
รำสีนวลนี่อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรำนะคะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับของแม่ประดิษฐ์ประดอยจะบอกให้ว่าโดยเฉพาะเรื่องของการตัดเย็บนะตั้งแต่เป็นศิลปินมา
เอาเมาไม่เอา
จนถึงบัดเนี้ยทุกวันเนี้ยที่ผ่านมาทั้งหมดแม่เย็บเสื้อผ้าเองหมดเลย
ยายสามคนนี้เนี่ยคือผลงานของพี่เมา
ยายสามคนนี้คือผลงาน
ทั้งหมดค่ะ ทั้งหมดค่ะอันนี้เป็นเศษผ้า
เสื้อผ้า
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่เศษผ้าเห
ค่ะ
เศษผ้าเหรอคะแม่
รอคะ
อันนี้ตัดเอง
มันเหลือจากตัวอื่นตัดเองทุกอย่างค่ะ
คุณพระ
ขอให้ทุกคนสังเกตว่าการตัดของแม่ไม่ได้เย็บไปให้เสร็จไปวันๆนะคะ
เปล่าค่ะ
มีการปักเลื่อม
เลื่อม
อันนี้
นี่
เนี่ย
นั่งปักไปเถอะค่ะดี
ปักเอง เดี๋ยวก่อนนี่คือปักลงไปเอาเรื่องปักลงไปในลายผ้าเองเงี้ยเหรอ
แม่ไปข้างหน้าเลย
ทำเองค่ะ
คะ
แม่มีจับจีบตรง
เมื่อก่อนเนี่ยตอน
นี่ละเอียด
นี้ด้วย
แม่ไม่
อย่างนี้
10ปีที่แล้วเนี่ยนะคะไอ้ข้างในเนี่ยไม่มีค่ะคุณ
ต้องย่อ
ค่ะ
คิดดูแล้วกันว่าไอ้ฉันใส่อย่างนี้แล้วก็
คุณพระ
อะ
คุณแม่ใส่ซีทรู
เดี๋ยวนี่เว้ย
10 ปีที่แล้วค่ะ10 ปีที่แล้ว
แกถือข้างหน้าไว้เดี๋ยวฉัน
ถือหน้าเลย
ลองเอาอันนี้ออก
ตอนนี้ไม่กล้าค่ะขืนไม่ใส่
ไหน
อ่ะแกเอาลงมาเมื่อ
นรกค่ะ
คุณแม่คะ
ก่อนคุณสุดาชื่นบานใส่อย่างนี้
นี่ค่ะ คุณฉันทนาก็ใส่อย่างนี้ค่ะเราใส่แค่นี้ค่ะเพราะตอนนั้นเอวเล็กค่ะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
นี่ค่ะแล้วตอนหลังนี่กลัวคนดูแล้วนรกค่ะเลยแบบ
แซ่บ
หลังๆเลยใส่ซับเพิ่มเข้าไป
ค่ะก็ไปเย็บเข้าไปนิดหน่อยไม่ให้มัน
โถ
ใช่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นงาน
ฮะ
นี่คือทำเองแล้วก็ขึ้นเวทีด้วยเสื้อผ้าของตัว
ฝีมือ
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
เอง คอนเสิร์ตสมัยนี้นะคะ จะหน้า stage หลัง stage นู่นนี่นั่นมีเป็นร้อยของตอนพี่ขึ้นนี่กี่คนคะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ 3 คนค่ะคุณฉันทนา
คุณสุดาและ
คุณสุดาแล้วก็พี่เบิร์ต จิงช้าสวรรค์ เขาก็บอกป้าป้าก็ไปทำเสื้อ
สี อย่างนี้
อะไรเงี้ยก็ไ
คอนเซ็ป
ทำ
อเนี้ยมันเป็นเศษ
ต์นี้
เสื้อผ้า
ผ้าของเหลือเก่าก็เอามาปะใหม่
จับ
ค่ะ
โอ้โหแล้วจับคู่สีกันแบบว่าขึ้นเวทีแล้วอลังนะอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ แล้วคุณคิดดูกันว่าดิฉันเดินแหวกอย่างเงี้ยนะคะ
เปรี้ยวแน่ๆในสมัยก่อนแม่เมาส์ขาไหนๆก็พูดถึงคอนเสิร์ตแล้วอยากจะฟังเสียงแม่เมาส์แบบสดๆได้ไหมคะ
สดๆเพลงอะไรคะ
ที่จำได้นะเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายคุ้นหู
มันลันทดไปอะหนู
จริงเหรอคะเอาสักติดหนึ่งได้ไหมคะ
เอาเพลงอื่นก็ได้แม่เอาเพลง
ฮะเอา
หรือ
อื่นก็ได้
โอเคโอเคโอเคแต่จริงๆแล้วคือร้องเพลงฝรั่ง
แม่อยากร้องเพลงอื่น อาจารย์
รับ
อย
แม่ร้อง
รับ
ากให้เขารู้ว่ามันเจ็บ เจ็บเพียงไหน ตอบฉัน ได้ไหม ว่าฉันผิด อย่างไร
เพลงประกวดของ
ทุกสถาบัน
นักร้อง
ของนักร้อง
เดี๋ยวนี้เขาไม่แล้วเดี๋ยวนี้มีเพลงเดี๋ยวนี้มีเพลงเยอะแล้ว
เพลงประจำชาติกระเทย
อย่างแม่ค่ะ
ค่ะ
ยัง
น้องเป็นคนอันนี้ก็ชอบช้าๆแต่น้องชอบแบบหญิงลี
ค่ะแม่ เออ ท่านกำลัง
เข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
หัว ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังไม่ถึงท่าสุดท้ายโอ้ตกใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
โอ้ย
ยอมจำนน
คุณแม่ตกใจ
แล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
ย
อ่าอ่า เออ
ได้หมด
แม่เมาทำได้หมด
นี่
ถ้าเราพูดกับฝรั่งรู้เรื่องนะ
พวกแก ให้แม่อายุประมาณนี้มาสั่งให้แม่ทำทุกอย่างเหรอ
ประมาณนี้ บอกที่ประมาณนี้เท่าไหร่
จะ 90แล้วเนี่ย
ราคานี้ไม่รวมหรอกอ๋อยัง
โอ้ย
ยัง แม่ยังค่ะ
แม่บอกว่าเพิ่ง 50เอง
90 ครบร้อย
ทีหลัง
อย่างนี้
70สองยายแก่ก็ยังมีงานตลอดนะคะ
ใช
ใช่ขอ่งพี่
ยังโอเคก็
มีคอนเสิร์ตตลอดเว
มีค่ะแต่ว่าเริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้ว
ทำไมอะฮะ
มันต้องเวลาคอนเสิร์ตตัวเองทุกเดือนกันยาเนี่ยต้องต่อเพลงคนละ
คนละ
15 เพลง
แล้วมัน
แล้วเล่นสดใหม่ค่ะ
เพลงใหม่ ต้องใหม่
ร้องสดร้องสดเลยไม่มีมาซิงไม่มีมาซิงรุ่นนี้ไม่ซิงละ
เล่น สดค่ะสดไม่มี lip sync ไม่มีค่ะแล้วสองรอบ สองรอบ sync ไม่ตรง sync ไม่ตรง
รุ่นนี้ซิงไม่ได้
sync ไม่ตรง
เพราะว่าซิงเท่าไหร่ก็ไม่มีทาง
ไม่ตรง
ไม่ตรง
ตรงไม่ทางตรง
คือว่ามันอารมณ์มันอยู่ตรงนั้นมัน
ค่ะ
อืม
เอาให้อย่างที่ร้องไว้ในอย่างสมมติเราไปอัดไว้เนี่ยเฮ้ยมันร้องยังไงแล้วหายใจตรงไหนเฮ้ยลืมร้องไม่ตรงหรอก
ถ้างั้นไปคอนเสิร์ตยัง15เพลงเลยมารายการเราก็อยู่กับเราทั้งรายการเลยแล้ว
อ๋อ
20 เพลงไป
กัน
อยู่
เลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วงหน้านะไม่ได้เตรียมมาเฉพาะวงของการไร่รำไม่ได้เตรียมมาเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าที่ปักมือเองแต่แม่มาพร้อมหม้อ
อืม แม่พกหม้อมาด้วย
ใช่
หม้อของแม่มีอะไรบ้างช่วงหน้าได้ดูแน่นอนแต่ช่วงนี้เจ๊หนูเหมียวค่ะ
อ่า
ก่อนจะไปพักไปรษณีย์ไทยชวนคนไทยเขียนบอกรักกันผ่านจดหมายในวันครอบครัว 14 เมษายนนี้มีโปสการ์ดและสแตมป์ภาพพี่เบิร์ดธงชัย
ค่ะ
อู้
จะน่ารักขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
ไอ้สวยสวยสวยไอ้สวยถูกต้อง